สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว วันนี้ออกมาเลาะสวนในจักหน่อยจ้ะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงแลงแล้วจ้ะเพื่อนๆ ฝนเพิ่งจะหยุดตกไหมจ้ะ แม่ทิพย์ก็ออกมาเลาะในจักหน่อยเพราะว่าไอ้ปลูก ลงไปก็หลายอย่างเลยจ้ะค่อยทยอยปลูกไปแม่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงว่าแม่ทิพย์ปลูกหยัง ลงไปแน่เลยจ้ะแต่ว่าก็หาแนวขอบไว้เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่มื้อนี้มีหิมะลงหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะทิพย์เพิ่งจะมาฉีดไอ้นั่นจ้ะเพื่อนๆฉีด แนวไล่โตโกเฟอร์โตหนูจ้ะนี่ให้แม่ทิพย์ขุดรูมันเนาะจ้ะเนาะขุดรูมันกะ เอาแนวมาฉีดลง รู้สึกว่าจะเห็นมีแนวขุยขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิมาฉีดซ้ำ เพราะว่าเพิ่นบอกมันต้องฉีดซ้ำดูๆว่าซั่นว่า นี่จ้ะ แม่ทิพย์เอานี่มาลงไว้นะ เห็นไหมจ้ะ ไอ้นั่นจ้ะ ต้นซุกินี่แม่จ้ะบวบฝรั่งแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ลงไว้เนี่ย กา ลงบ้านเหมือนได้จ้ะเอานี่ครอบไปอยู่นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เอานั่นครอบไว้ ขวดน้ำครอบไว้เพราะว่ามันอากาศมันยังเย็นอยู่ ฝนมันก็มีหิมะผสมอย่างสิแม่จ้ะนี่3 ต้นจ้ะ มีต้นหนึ่งครอบไว้ บ่ให้เขาถือแบบว่าถือฝนแห้งนะ ฟังทางนี้เนี่ย เสียมันลงฟังทางนี้ พวกนี้ก็เป็นต้นหอมจ้ะเพื่อนๆลงไว้นี่ ต้องคอยมึงคือกันจ้ะเพราะว่านกมักสิมักมาคุยขึ้น ดึงเขาขึ้นแม่จ้ะต้นหอมนี่ต้องคอยมาเสียบลง เขาเริ่มติดแล้วจ้ะเริ่มออกรากแล้ว3 ข้องจ้ะนี่ข้องที่2ข้องที่3มันบ่ทันได้ขึ้นปานใดมันก็เลยมึงบ่ทันได้อันนี้ปานใดบ่ทันหูปานใดจ้ะเพื่อนๆข้องที่3นี่ก็ค่ะมาฟังทางนี้ กระเทียมกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้กระเทียม เนี่ยม้วน ขวยนั่นน่ะจ้ะขวยหนูขวยโกเฟอร์นั่นน่ะ อยู่ในนี่มันมีผ้าคลุมเนาะจ้ะเนาะแล้วมันอยู่ในแปลงกระเทียม แม่ทิพย์ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้ะแม่ทิพย์มาสีดแค่ข้างบนแม่จ้ะเพื่อนๆ เอาแนวมาไล่เขาแค่ข้างบนแม่จ้ะ เพราะว่าบัดที่มันอยู่ใต้ผ้าเนาะจ้ะเนาะมันก็เฮ็ดยากแม่จ้ะนี่เสีย แม่นเมื่อได้จ้ะนี่ขวยเขาขวยโกเฟือนะขวยหนูอะจ้ะ นี่แม่นหมดเลย นี่กระเทียมแม่ทิพย์กำลังขึ้นงามๆจ้ะ เทียมงามๆจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ นะ เทียม งาม เนี่ยยังมีกลิ่นอยู่จ้ะ กลิ่นที่ม้วนแม่ทิพย์สีดลงไปแม่จ้ะเพื่อนๆ กระเทียมขึ้นงามแล้วจ้ะ สองแถวนั้นยังพันขึ้นบันได สองแถวนั้นมันเป็นกระเทียม กีบใหญ่จ้ะ ต้นนั้นเป็นกระเทียมกีบใหญ่สองแถว ขึ้นอยู่แต่หางยังขึ้นบ่ทันหลายเพราะว่า ก็คือแม่ทิพย์ว่าจ้ะขวย โกเฟอร์ขวยตัวหนูน่ะจ้ะเต็มไปหมดเลย ยาก นี่ยังได้กินอยู่จ้ะเอาหาแนวมาสีดไล่เขาซื่อดอกบ่ได้ไล่เขาออกจากนี่ซื่อนะจ้ะ ขอบ แม่ทิพย์เอาลงมาแบบว่าเอาบ่ทันได้ปลูกหมดแม่จ้ะ เอาแบบ ม้วนนี่กะ เนี่ยมาขุดคือกันจ้ะขุดไล่ตัวนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ ตัวหนูนั่นนะแล้วก็ใส่สเปรย์สีดใส่ พวก อิหยังอะ แนวที่แบบไม่กินพวกนี้นะจ๊ะ ไล่เขาออก ไล่เขาแบบย้ายเขาออกจากนี่นะ ตอนนี้ยังได้กินอยู่เลย พวกนี้เป็นถั่วจ้ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่เลยเด้อจ้ะเพื่อนๆเห็นไหม เป็นถั่วแม่ทิพย์ปลูกไว้ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็ยังแบบว่า เอาปลูกเข้าไว้อยู่จ้ะ ให้มันจักมือสองมือก่อนเพราะว่าได้ยินข่าวว่าสิ มือสองมือนี่สิ อันนี้จ้ะเพื่อนๆสิแบบ มีหิมะนะเห็นไหม อุ้ยตัวนี้สงสัยนี่ เห็นบ่เจออากาศเย็นจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ขนาดปกคลุมไว้เลยจ้ะเพื่อน เจออากาศเย็น คลุมไปก่อน นี่ก็หนึ่ง ขนาดแม่ทิพย์คลุมไว้นะจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ มีแต่ต้นอยู่นี่ แม่ทิพย์เอาออกแบบว่าเขาใหญ่แล้วนะม้วนนี่แม่ทิพย์เลยออกมา ม้วนบ่ใหญ่แม่ทิพย์ก็หันออกเห็นบ่ ต้นถั่วจะเป็นถั่วแบบถั่วเม็ดใหญ่เลยจ้ะนี่ เป็นแค่ถั่วแขกถั่วหยังเพิ่นเอิ้น นี่ม้วนนี่ ออกมาพอนเหมือนได้จ้ะเพื่อนๆออกมาแค่ซ้ำนี่ก่อนเพราะว่า ไอ อากาศมันเย็นอยู่แม่ทิพย์กะ อีกอย่างหนึ่งกะ ม้วนนั่นที่บ่ทันเอาออกมันคือมันบ่ทันได้ใหญ่แม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยบ่ทันเอาออกเห็นบ่นี่มันต้นน้อยอยู่ ปิดไว้ก่อนจ้ะ ได้ข้ามไปเมืองฟังพุ่น เดินเลาะสวน ดอกไม้จ้ะเพื่อนๆดอกไม้กำลังขึ้น กำลังแตก นี่ตัวนี้ก็โดนแบบ โดนจิกขึ้นจ้ะเพื่อนๆมึงนี่ โดนจิกขึ้น เอาลงเขาลงไว้กัน กุหลาบ ตรงพุ่นกุหลาบที่แม่ทิพย์อันนี้แม่ทิพย์ก็มาปักชำแล้วจ้ะเอามาลงแล้ว ตัวนั้นก็เป็นใน ทานตะวันจ้ะเพื่อนๆทานตะวัน ม้วนนี่ก็ดอกไม้คือกันจ้ะ กำลังเห็นขึ้นแน่บ่ฮู้ว่าจะขึ้นหลายขึ้นน้อยจ้ะเพื่อนๆดอกไม้ ทานตะวัน แปลงมองนี้เป็นแปลงดอกไม้จ้ะเพื่อนๆที่ปกคลุมไว้บ่แม่นหยังเด้จ้ะเพราะว่า ไอ้ หิมะย่านหิมะลงมาถึงนะจ้ะพวกบรอกโคลี ผักกาดขาวฮอ เนี่ยเห็นบ่ไอ้นี่ก็ปกคลุมคือกันจ้ะ ไอ้ นั่นน่ะ ผักชีป้อมจังซี่นะจ้ะปกคลุม เพราะว่าแม่ทิพย์ นี่ ย่านใน นี่ก็แปะผักสลัดไว้จ้ะเพื่อนๆ ปกคลุมไว้เพราะว่า ย่านหิมะลงถืก ถ้าฝนได้ซื้อบ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆย่านหิมะ ต้นนี้ก็เป็นกวางตุ้งเด้อจ้ะแม่ทิพย์อะ ปกอยู่ปกบ่หมดจ้ะกวางตุ้ง แม่ทิพย์ก็ปลูกไปเรื่อยจ้ะเพื่อนๆ ปลูกไปเรื่อยไอ้ม้วนในกระถางนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะเพื่อนๆ แก่นตะวันจ้ะ ต้นแก่นตะวันปลูกปีกายแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เอาเหง้าเขามาลงใส่กระถาง แม่ทิพย์ก็มึงนะจ้ะเพื่อนๆว่าเขาสิตายบ่เขาสิเน่าบ่เหง้าเขามันสิมีรากขึ้นบ่นะ มีจ้ะ แม่ทิพย์มาคุยมึงมีรากขึ้นจ้ะมองเงาเขานะจ้ะ สิมีเป็นอันนี้เป็นติ่งเป็นหยังออกมาอยู่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่นี่ แก่นตะวันหมดเลยเด้อจ้ะ อยู่ทั้งถุงทั้งหลังผลคือกันจ้ะ เป็น ที่ม้วนแม่ทิพย์ใส่ถุงไว้ใส่กระถางไว้นี่คือแก่นตะวันทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแม่นหมดเลย เพราะว่าปีนี้แม่ทิพย์เอาบ่เอาลงดินจ้ะแม่ทิพย์เอาใส่ กระถางแล้วก็ใส่ถุงจ้ะ ต้นแก่นตะวันนี่จ้ะ บัดนี้กะ มาทางนี้แม่ทิพย์กะ ปกคลุมไว้คือกันจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ นี่ ไอ้นั่น ถั่วลันเตาฟังทางนี้จะน้อยอยู่จ้ะ ฟังทางนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ถ้าเลยมาฟังทางนี้จังใหญ่แล้วจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ถั่วลันเตา ย่านเขาโดนน้ำแข็งโดนหิมะก็ที่แม่ทิพย์สิปกคลุมไว้นี่จ้ะเพื่อนๆ ที่ปกคลุมบ่เป็นหยังจะย่านหิมะโดนเนี่ย คันหิมะโดนแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งแม่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะไปเลยเด้บัดทีนี้ จังว่าแม่ทิพย์คลุมไว้ก่อน นี่มาจ้ะ คลุมหิมะไว้ บ่ให้หิมะแบบว่า ตกแต่ว่าก็บ่ให้ถืกเขาโดยตรงซั่นแม่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหม คลุมไว้จ้ะ เหลืออยู่หน่อยนึง สิได้รื้อออกได้จ้ะนี่ เป็นผักกาดฮ่องเต้แม่จ้ะมันตั้งแต่ของปีกายนี่ สิได้รื้อออกแล้วสิได้ปลูกใหม่แม่จ้ะเพื่อนๆแปลงนั้นแม่ทิพย์ก็รื้อออกแล้วแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไปจ้ะแปลงนั้น รออีกจักอาทิตย์ก่อนจ้ะ หลายๆอย่างก็สิได้ออกคือกันเพราะว่าอีกจักอาทิตย์ก่อน ผักกำลังขึ้นงามๆจ้ะเพื่อนๆตัวนี้เป็นผักสลัดกับผักแรดิชจ้ะ กำลังขึ้นงามๆ ผักสลัดกับแรดิช แล้วก็มีสตรอเบอรี่จ้ะ วันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ กำลังขึ้นแต่ฝั่งข้างในพุ่นสิได้ปลูกใหม่จ้ะ เพราะว่ามันเข้าหดน้ำบ่ได้แม่จ้ะเพื่อนๆมันตาย หดน้ำบ่ถึงจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอัน แม่ใส่ฝักบัวเอาบ่ได้ใส่ สายยางแม่จ้ะมันก็เลยเข้าบ่ถึงจ้ะ ต้องพยายามคอยมึงเด้อจ้ะนี่บ่คอยบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวสิมีไอ้นั่นน่ะเพลี้ยจ้ะเพื่อนๆต้องคอยมึงจ้ะ